สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับกุหลาบมิเรียจากริบบิ้นกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะสลับสีริบบิ้นเป็นเกสรด้านในสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเกสรเป็นเหมือนกับกุหลาบตูมนะคะ เราจะทำเป็นกุหลาบตูมด้านในนะคะ แล้วก็เราจะมีการตกแต่งใบจากด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะจำนวน4เส้นค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะ เราก็จะใช้ความยาวอยู่ที่ 40 เส้นนะคะ เราจะทบด้านสั้นขึ้นด้านบนประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 10 เซนค่ะ แล้วก็ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบนด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จับริบบิ้นนะคะ แยกออกมาทีละเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาคล้องให้เป็นฐานสีนะคะ เส้นที่3ก็คล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ นี่นะคะ เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการพับเก็บนะคะ เราจะพับเฉพาะเส้นด้านสั้นก่อนนะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด4เส้นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะใส่เหรียญนะคะ ก็สามารถใส่เหรียญไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เราก็มาเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดเฉพาะเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมด4เส้น จากนั้นเราก็กดให้แน่นๆนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็จะมาทำมุมแหลมนะคะ สอดให้ปลายริบบิ้นเนี่ยนะคะ ชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้ครบทั้งหมด4เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ทำเป็นนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จับริบบิ้นเรียงเส้นกันนะคะ ทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะไม่ม้วนนะคะ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จับเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ โค้งกลับลงมานะคะ แล้วก็นำมาสอดในกลีบนี้ หรือว่าเส้นตรงนี้นะคะ นี่ อ้อมเอา3เส้นทั้งหมดนี้ไว้ด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เส้นต่อไปเราก็ สอดเฉพาะเส้นด้านบนก่อนนะคะ นี่เส้นต่อไปค่ะ แล้วก็นำเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ โค้งกลับลงมาสอดแบบนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ โค้งลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็นำมาสอดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นเกสรเป็นลักษณะเป็นกุหลาบตูมนะคะ ที่เป็นมุมแหลมขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำริบบิ้นเนื้อทรายจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่12เซนนะคะ เราจะนำมาสลับสีนะคะนำมาสอดใต้เกสรแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะให้ได้ประมาณนี้นะคะ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกไปเลยนะคะ เขาจะได้ไม่หลุดง่ายเวลาที่เราสอดกลีบนะคะ เราก็จะสอดให้ครบทั้งหมด4เส้นนะคะ สอดใต้กลีบแบบนี้นะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมด4เส้นค่ะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายก็สอดเข้าไปอีกค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะจับเส้นตรงนี้เข้ามาก่อนเนาะ เราจะพับเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ บิดไปด้านหลัง1ครั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็อ้อมข้ามมาค่ะ ข้ามริบบิ้นมา1เส้นนะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็นำมาเส้นสอดในเส้นถัดไปนะคะ เราจะข้ามไป1เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นตรงนี้ที่เราสอดนะคะ เขาก็จะโผล่ออกมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงเข้าไปประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะได้แบบนี้ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่เราข้ามนะคะ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้อมมาค่ะ ข้ามริบบิ้น1เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำไปสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ บิดไปด้านหลังก่อน1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะชี้ออกมาด้านล่างประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือ2เส้นต่อไปเลยค่ะ บิดไปด้านหลังแล้วก็อ้อมมานะคะ ข้ามริบบิ้นก่อน1เส้น บิดไปด้านหลังก่อน1ครั้งนะคะ จากนั้นค่อยสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ทำลักษณะเดียวกันนี้จนครบทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนี้ก็จะอ้อมออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็นำไปสอดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นเกสรลักษณะนี้แล้วนะคะ นี่เป็นเกสรที่แปลกใหม่ด้วยนะคะ เราเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเลยนะคะ นี่ จากนั้นค่ะเราจะ พับเส้นที่เหลือเลยนะคะ จับริบบิ้นนะคะ บิดมาด้านหน้าอ้อมเอากลีบด้านนอกมาด้วยนะคะ จากนั้นก็บิดไปด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็นำไปสอดใต้เกสรสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่างประมาณนี้นะคะ จะเป็นกลีบที่ซ้อนกันในแบบที่2นะคะ บิดมาด้านหน้าค่ะ อ้อมเอากลีบไปด้วยนะคะ อ้อมเอากลีบแรกไปด้วยนะคะ จากนั้นค่อยบิดปลายริบบิ้นไปด้านหลังค่อยสอดนะคะ ดึงเบาๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ ทำจนครบทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ บิดมาค่ะ แล้วก็อ้อมไปด้วยนะคะ ตรงไหนที่สอดยากเนาะ เราก็ใช้แหนบค่ะในการช่วยสอดเนาะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ อย่างเบามือเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ค่อยๆจัดกลีบนะคะ เส้นไหนที่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็คลายริบบิ้นออกด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือนี้ออกเลยนะคะ เมื่อเราตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออกเสร็จแล้วนะคะ ใครที่อยากจะตกแต่งใบจากด้านหลังนะคะ เราก็สามารถตกแต่งใบเพิ่มเติมได้แบบนี้นะคะ